ไอ้ขาวខ្ញុំមានបានទេ
เอาหลายไหมคะ
บรรยากาศ
ที่ประเทศ
ของตลาดช่องอานม้า เล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าตาอุ้มนี่เป็นยังไงประวัติตาอุ้มแล้วเล่าประวัติให้ผมฟัง
ตาอุ้มนี่คือเป็นแม่ทัพของของคนเขมร
โอ้ตาอุ้มตาอุ้มที่เห็นอยู่ตรงอยู่ในทรงม้าอยู่ขี่ม้าอยู่
เป็นเป็นเจ้าเจ้าเขาเจ้าดินเจ้าเขา
อ๋อเจ้าเขาเจ้าดินเป็นเจ้าเมืองบริเวณนี้ เจ้าเมืองบริเวณนี้
ใช่
อืมตาอุ้มเหรอครับอ๋อเขาเรียกว่าตาอุ้มนะ
ใช่เขามีเขียนชื่ออยู่ในอำเภอจอมกระสาน
อำเภอจอมกระสานจังหวัด
เรียเฮีย
อะไรนะครับ
เรียวิเฮีย
อ๋อเปรียวิเฮียก็ไปก็ไปได้ใช่ไหม
ไปได้ไปได้
โอ้ไปขอด่างก็จะไปเที่ยวที่ปราสาทพระวิหารต่ออ๋อตลาดตลาดแห่งนี้นี่สร้างมานานหรือยังครับนานหรือยังประมาณกี่ปีมาแล้ว
ยี่สิบ
อ๋อยี่ตาอมนะตาอมโมนิเมนต์
ตาอมขี่มา
ตาอมตาจะซื้อรถไปไหนนะ ให้คนไทย